อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็ตอนนี้ก็จะเป็นรีโมทของเจ้า voxy นะฮะตัว sz นะครับ รีโมทตัวนี้นะฮะมีอะไรบ้างนะครับ ปุ่มที่หนึ่งเลยก็คือล็อกนะครับ แล้วก็ปลดล็อก เปิดประตูขวา เปิดประตูซ้าย ท้ายไฟฟ้า ก็หลักการมีเท่านี้ฮะเป็นกุญแจ keyless นะครับ เดี๋ยวเรามา test กันนะฮะแต่ว่าผมถืออยู่อยู่อยู่ในกระเป๋าแล้วนะครับ แค่สัมผัสนะครับ อันนี้คือระบบล็อก ถ้าเราจะเปิดนะครับ เราเอามือล้วงเข้าไป แค่นี้ฮะ ประตูเปิดแล้วนะครับ ตัวนี้ดียังไง voxy ที่เขาร่ำลือกันคือมีระบบ kick sensor นะฮะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย kick sensor คืออะไร แค่เราเอาเท้าแหย่เข้าไปประตูจะเปิดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ kick sensor เปิดแล้วครับ ซูมนี่เลยครับ นี่เห็นไหมครับ มีบันไดไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาในการเปิดสำหรับด้านซ้ายเท่านั้นนะครับสำหรับด้านซ้ายเท่านั้นนะครับ จะมีบันไดนะครับ ทีนี้เราจะปิดทำยังไงนะครับสมมติว่าเราถือของลงมาเหมือนกัน เราก็แค่เอาขาวาดเข้าไปตรงประมาณบริเวณไหนนะครับ บริเวณประตูหน้านะครับ ด้านนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งกัน มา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  kick sensor นะครับ ด้านขวาจะไม่มีประตูเอ่อจะไม่มีบันไดไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราลองอ่า สวยงามนะครับ ปิดก็เช่นกันนะครับ เอาขาแหย่ ระบบ kick sensor นะครับ ฝากด้วยนะครับตอนสอง